<laughs> ซูเปอร์สตาร์มาเยือน This one actor and singer you know มีชาคิดแย้มนามด้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่อันดับหนึ่งของตราดเลยนะคะ ทุกคนอยู่ในซอยห้า ดูห้องน้ำก่อนเลยนะคุณผู้ชาย Not have the jug, not have coffee, only one.
And we buy a jug. Uh, we can buy coffee.
อือฮึ
We can get coffee in the morning. And we can.
อืม มีระเบียงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ในเมืองตราดนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ในเกาะช้างนะคะทุกคน เรามาพักเรื่อยๆ พักไปเรื่อยๆ แบบที่พักแบบถูกๆ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำก็มี shower cap อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่มีสบู่ไม่เป็นไร เราเตรียมมาอยู่แล้ว อืม Again <laughs> เตียงสวยนะคะทุกคน ใช้ได้ มีที่นั่ง มีปลั๊ก ทีวี โอเคค่ะ No ทุเรียน No smoking เยียบ
No, it's really. I see you got one. It's only a small fridge, isn't it?
มีน้ำสองขวดก็ดีค่ะ โอเค
The Lotus is buying it.
หน้า ลิฟต์นะคะชั้นสี่ Sorry.
I said Lotus over there today, I don't know buy anything, but. And if you want, we'll go to, if you, we stay tomorrow, we'll go to Ta- uh, Taipei on the way back.
มี shop ด้วยนะคะทุกคน
Oh, a little shop here.
เป็น gift shop จ้ะ
Yeah, a little shop here.
Sit outside to drink.
Huh?
Sit here เนี่ย
Yeah, sit there, right?
Sit here เนี่ย to drink เนี่ย
Not this anymore.
Order coffee here or not?
Really? I don't know.
เนี่ย Peter coffee. Take coffee here, yeah.
Oh, those must be just put hot water in.
Uh, water maybe water like here, I'm not sure water.
Yeah, yeah, just put cold water, hot water in there. Yeah.
อือฮึ
Maybe not, they must have hot water. If they've got them, they'd have hot water here. That's only if you need it.
Popular เหมือนกันนะคะทุกคนรถเต็มเลย หรือว่าจะเป็นรถของ คนงานที่เขามาพักที่นี่ก็ได้นะคะ เนี่ยที่จอดรถเต็ม
Da, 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 da.
เมาแล้วค่ะทุกคน
คุณ
ธนันนัทค่ะ
ธนันนัทนะคะ
จ้ะ
หกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ว่องคดีเด็ดสแตม มีชาคิดแย้มนามด้วยนะคะ ที่เข้ามาพักกันค่ะโอดาราเยอะมาก เนี่ยค่ะ ซุปตามาเยือน แล้วก็นี่จะเป็น ฝันเด่น เทียรี่ เดอะไวท์จะมาเยอะนะคะทุกคน มาเยอะค่ะ แจ๊ดเชิญยิ้ม เนี่ยเดอะอ้น เดอะไวท์ สงกรานต์เดอะไวท์ คือมาเยอะมากค่ะทุกคน จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม มาเยี่ยมก็ถือว่าห้องใช้ได้เลยค่ะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็น ห้อง ห้องกาแฟ เป็นเมืองเก่านะคะ แต่ว่าน่าอยู่ค่ะ ตราดก็เป็นเมืองเก่านะคะ แล้วก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ คนท้องถิ่นเขาบอกว่าที่เนี่ยปลอดภัยนะคะ ประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเนี่ยเต็มที่เลยเขาก็จะปิดร้านกันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลินิกบางส่วนที่ยังเปิดอยู่ ข้างหน้านี่ก็เป็นคลินิกนะคะ แต่เปิดตอนเย็น คลินิกสามคลินิกติดกันเลยนะ ด้านในก็มี เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบเนี้ย ร้านนวดนะคะ เยอะมาก บริเวณนี้นวดนวดนวดทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มไปหมดมีแต่นวด อันนี้เป็นร้าน coffee นะคะ นั่นคลินิกเด็ดคลินิกตรวจเลือด ร้าน My Name นะคะ เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่อันดับหนึ่งของตราดเลยนะคะ ทุกคนอยู่ในซอยห้า อืม กลิ่นหอมฟุ้งเลย ร้านกาแฟ อันดับหนึ่งของตราดก็ว่างั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยโหย คลินิกแพทย์กิตติชัย คลินิกโรคกระดูก คลินิกหมอพีรพัฒน์ ทุกคลินิกที่อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดตอนเย็นค่ะ โห อันนี้เปิดตอนเช้านะ คลินิกหมอพีรพัฒน์เนี่ยเปิดเช้า ก็มีร้านชาบู ร้านนวดนี่เยอะมากนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่พี่ธนัทพักอยู่นะ คนดังๆมา มาพักที่นี่เยอะนะคะทุกคน พวกเจเน็ตเขียว อ่า อะไรนะ ชื่ออะไรลืมชื่อแล้ว ดาราดังๆอะค่ะ มากันเยอะ ดีแล้วก็ถูก หลายคนพูดแบบนี้ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ ก็จะมี ตอนเย็นๆนะจะเห็นรถเยอะจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะตอนนี้ก็จะเหลือแต่รถเรานี่แหละ คุณเจเน็ตเขียว กลางคืนนะคะทุกคน มันก็จะมีแบบนี้อะค่ะ ฝรั่งมองใหญ่เลยปีเลอร์ปีเตอร์ <laughs> ปีเตอร์ <laughs> Don't do like that
Say hello.
อืม วันคลินิกกิตติชัย คลินิก เขาเปิดตอนกลางคืนนะคะ ซอยห้าค่ะทุกคน คลินิกเยอะเลย แล้วก็หมอนวดเยอะด้วย โอ้ โอ้เป็น cat
Cat.
เนี่ย เนี่ยค่ะ เขาเปิดตอนกลางคืนนะคะ ตอนหัวค่ำนี่คนเยอะมากเลย
That's the first time I've seen the girls sit outside. They usually all sit inside the house.
They they say I tell you พนักงานต้อนรับก็น่ารักนะคะทุกคน <laughs> ซูเปอร์สตาร์มาเยือน This one actor and singer you know a lot of people.
I should have my photo up there.
Yeah. ค่ะ ตอนกลางคืนก็เงียบแบบนี้ค่ะ แต่หมอนวดนี่เปิดนะคะ ยังเปิดให้บริการ มีลำโพงประจำตัวนะคะทุกคน นี่นั่งตรงระเบียง โอ้ย happy อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ นี่ละเขาละไลฟ์สไตล์นะคะ ฝรั่ง สัมภาระเยอะนะคะ ต้องขนสองเที่ยวเลย เที่ยวแรกนี่suitcase อันนี้ก็เป็นเครื่องนอนนะคะ เราจะขนเครื่องนอนกันมา